ยามค่ำคืนที่มืดมิดเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกเสียงคลื่นซัดกระทบตัวเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่สร้างความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความลึกลับของท้องทะเลชาร์ล เดอ โกลเรือบรรทุกเครื่องบินที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในยานพาหนะทางทะเลที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในโลกถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งความภาคภูมิของกองทัพเรือฝรั่งเศสแสงไฟสีขาวส่องสว่างอยู่ตามดาดฟ้าแต่ในความเงียบนี้มีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติพลประจำการที่เฝ้าดูแลระบบควบคุมพบสัญญาณแปลกประหลาดที่ปรากฏขึ้นบนจอเรดาร์จุดเล็กๆซึ่งเริ่มต้นจากเส้นตรงเรียงตัวอยู่ไกลออกไปแต่ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆทุกวินาทีแสงสีเขียวบนหน้าจอเรดาร์กระพริบอย่างต่อเนื่องจนเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องมือเริ่มรู้สึกกังวลใจเขาตัดสินใจแจ้งไปยังผู้บัญชาการเรือเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ จุดสัญญาณนี้มันอะไร เราไม่ได้รับข้อมูลว่าจะมีเรือลำอื่นอยู่ในบริเวณนี้เจ้าหน้าที่อีกคนเอ่ยถามด้วยความสงสัยขณะพยายามควบคุมอารมณ์ที่กำลังเดือดดาลขึ้นการเฝ้าระวังถูกสั่งเข้มงวดขึ้นทันทีเจ้าหน้าที่ถูกสั่งให้ส่งสัญญาณขอคำตอบจากจุดสัญญาณที่เข้ามาใกล้เรื่อยๆแต่การตอบรับกลับมานั้นกลับไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบงันและความสงสัยที่ยิ่งหนักหนาขึ้นในขณะที่ผู้บัญชาการกำลังมองผ่านกล้องส่องทางไกลไปยังจุดที่ปรากฏในจอเรดาร์เขาพบเงามืดที่กำลังเคลื่อนตัวมาใกล้ขึ้นเงานั้นใหญ่เกินกว่าจะเป็นเรือธรรมดาหรือมันอาจจะไม่ใช่ยานพาหนะของมนุษย์เลยก็ได้ความสงสัยเริ่มก่อความหวาดกลัวในใจแต่ผู้บัญชาการพยายามเก็บความกลัวไว้ในใจและออกคำสั่งให้ลูกเรือเตรียมพร้อมรับสถานการณ์เงามืดเคลื่อนเข้าใกล้เข้ามาอย่างเงียบเชียบจนถึงจุดที่เรดาร์เริ่มจับไม่ได้แต่อยู่ห่างไปไม่ไกลจากตัวเรือแล้วเงานั้นคล้ายกำลังโอบล้อมเรือราวกับจงใจทำให้เรือบรรทุกเครื่องบินชาร์ล เดอ โกลตกอยู่ในวงล้อมที่อาจทำให้ไม่อาจหลบหนีได้ทันใดนั้นระบบสื่อสารทั้งหมดของเรือถูกตัดขาดเสียงวิทยุขาดหายไม่มีสัญญาณใดๆถูกส่งออกจากเรือความเงียบเข้าครอบคลุมอีกครั้งมีเพียงเสียงคลื่นที่กระทบตัวเรือและเสียงลมหายใจของลูกเรือที่เริ่มถี่ขึ้นด้วยความตื่นตระหนก ระบบทั้งหมดหยุดทำงานพวกเราไม่สามารถติดต่อกับฐานได้เจ้าหน้าที่เทคนิคหนึ่งตะโกนด้วยน้ำเสียงสั่นๆขณะก้มหน้ามองจอมอนิเตอร์ที่ดับลงเป็นเพียงจอสีดำผู้บัญชาการมองออกไปนอกหน้าต่างเรืออยู่ท่ามกลางความมืดลึกและความเงียบที่ไม่น่าไว้วางใจพวกเขารู้ดีว่าหากมีบางสิ่งบางอย่างที่จงใจทำให้พวกเขาขาดการติดต่อและแยกพวกเขาออกจากโลกภายนอกมันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขาเริ่มออกคำสั่งให้ทีมเตรียมรับมือด้วยอาวุธทันทีหวังว่าอาจมีสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้หากสถานการณ์แย่ลงมากกว่านี้ทว่าทุกคนในเรือรู้สึกถึงความกดดันที่มืดมนและเย็นยะเยือกราวกับว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในเงื้อมมือของบางสิ่งที่มองไม่เห็นไฟบนเรือเริ่มกระพริบและทุกคนรู้ดีว่าเหตุการณ์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นเมื่อไฟทั้งหมดดับลงเป็นความมืดอันน่าหวาดหวั่นทุกคนอยู่ในสถานะตื่นตัวสูงสุดลมหายใจที่พวกเขาหายใจดูเหมือนจะดังขึ้นในความเงียบทุกคนรอคอยคำสั่งจากผู้บัญชาการด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวทุกคนผู้บัญชาการตะโกนเรียกความสนใจเตรียมอาวุธและตั้งแถวอย่าให้ใครเข้าไปในบริเวณนี้ถ้าไม่จำเป็นเขาพยายามให้เสียงของเขามั่นคงแม้ในใจจะเต็มไปด้วยความกังวลและความไม่แน่ใจ ท่ามกลางความวุ่นวายลูกเรือทุกคนเริ่มกระจัดกระจายไปตามดาดฟ้าทำให้ความตื่นตระหนกเริ่มแผ่กระจายไปทั่วเรือบรรทุกเครื่องบินชาร์ล เดอ โกลเต็มไปด้วยผู้คนที่ถูกสับสนและหวาดกลัวเมื่อระบบสื่อสารทั้งหมดตัดขาดและทุกคนรู้สึกว่าอาจไม่มีหนทางหลบหนีจากสถานการณ์นี้ในขณะนั้นหน่วยสอดแนมสองคนได้เดินไปที่จุดที่เรดาร์จับได้เมื่อสักครู่พวกเขาเดินไปอย่างระมัดระวังสายตาเริ่มมองหาสิ่งผิดปกติเมื่อพวกเขาไปถึงขอบของเรือก็พบว่าเงาที่ปรากฏบนเรดาร์เป็นอะไรบางอย่างที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือ เครื่องบินไร้คนขับหนึ่งในนั้นตะโกนด้วยความตกใจขณะที่พวกเขาสังเกตเห็นเครื่องบินขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่เหนือเรือในความมืดมันมีขนาดใหญ่กว่าเครื่องบินขับไล่ทั่วไปแต่ลักษณะภายนอกดูเหมือนถูกสร้างขึ้นจากวัสดุที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เราต้องแจ้งกลับไปที่ห้องควบคุมอีกคนพูดแต่เมื่อหันไปมองก็พบว่าทางกลับถูกปิดกั้นโดยความมืดมิดและมีอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เสียงกรุ้งกริ้งของโลหะทำให้พวกเขาหันกลับไปมองและเมื่อพวกเขาหันไปก็เห็นว่าเครื่องบินไร้คนขับนั้นเปิดเผยอาวุธที่มีรูปร่างแปลกประหลาดออกมามีเครื่องหมายบางอย่างที่ดูเหมือนสัญลักษณ์ขององค์กรที่ไม่เป็นที่รู้จักแต่ที่แน่ๆคือมันไม่ใช่เครื่องบินของฝ่ายรัฐบาล เราต้องหนีหนึ่งในนั้นตะโกนแต่แล้วก็สายเกินไปอาวุธที่ดูเหมือนจะยิงออกราวกับมีกระสุนที่ร้อนระอุพวกเขารู้ตัวว่าเป็นเป้าหมายที่ไม่มีทางหลีกหนีได้อีกต่อไป ในขณะเดียวกันผู้บัญชาการกลับไปที่ห้องควบคุมเขาพยายามควบคุมสถานการณ์อย่างหนักและพบว่าลูกเรือของเขากำลังลนลานและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเขารู้ว่าเวลาหมดลงแล้วตั้งการเตือนภัยเริ่มปฏิบัติการขั้นตอนฉุกเฉินเขาสั่งการด้วยเสียงอันหนักแน่นแต่ก็มีเพียงเสียงเงียบตอบกลับมาท่ามกลางความวุ่นวายที่เกิดขึ้นลูกเรือที่อยู่ในห้องควบคุมต่างสู้ศึกถึงอันตรายที่กำลังเข้ามาใกล้และรู้ดีว่าพวกเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องเรือ ทันใดนั้นสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นและไฟสีแดงสว่างขึ้นตามดาดฟ้าเหมือนเป็นการเตือนให้ทุกคนรู้ว่าการโจมตีเริ่มขึ้นแล้วกระสุนเริ่มยิงออกจากเครื่องบินไร้คนขับลูกเรือเริ่มตอบโต้ด้วยอาวุธปืนที่พวกเขามีแต่มันเหมือนต่อสู้กับความมืดและความไม่รู้ที่เข้ามารุมล้อมพวกเขา มันกำลังเข้าใกล้หน่วยสอดแนมตะโกนเมื่อพวกเขามองเห็นเครื่องบินไร้คนขับที่กำลังเคลื่อนเข้ามาหาเรืออย่างรวดเร็วความตื่นเต้นและความหวาดกลัวทำให้พวกเขารู้สึกว่าชีวิตของพวกเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย ทุกคนตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้โดยการยิงกลับไปที่เครื่องบินที่เข้ามาใกล้แต่กลับพบว่าอาวุธที่พวกเขามีอยู่ไม่สามารถทำลายมันได้เลยเสียงปืนที่ดังขึ้นเริ่มสับสนกับเสียงกระสุนที่ยิงออกมาและเมื่อเครื่องบินไร้คนขับใกล้เข้ามา มันทำให้เกิดเสียงหอนที่น่ากลัวและทำให้พวกเขารู้สึกได้ถึงการสูญเสียที่ใกล้เข้ามา เราต้องหาวิธีในการติดต่อกับฐานผู้บัญชาการกล่าวเสียงแหบแห้งขณะที่เขาหยิบโทรศัพท์ที่เสียบสายตรงเข้ากับระบบสื่อสารแต่สายสัญญาณนั้นกลับมีแต่เสียงรบกวนและคำพูดที่ขาดหายไป เมื่อทุกอย่างเริ่มมืดมนลูกเรือคนหนึ่งได้ตัดสินใจเปิดเผยแผนที่ลับที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะควบคุมและเผยให้เห็นวิธีการต่อสู้กับภัยคุกคามนี้อย่างไรก็ตามความหวังนั้นกลับถูกบดบังด้วยความกลัวที่ปกคลุมพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าพวกเขาอาจไม่สามารถรอดพ้นจากอันตรายนี้ได้เสียงของเครื่องบินที่อยู่เหนือหัวดังขึ้นเรื่อยๆมันกำลังมองหาจุดอ่อนในเรือบรรทุกเครื่องบินขณะที่ความมืดมิดเข้าปกคลุมโลกทั้งใบทุกคนรู้ดีว่าพวกเขาอาจมีเวลาน้อยลงเรื่อยๆและอาจเป็นความสุดท้ายของพวกเขา เราไม่สามารถยอมแพ้ได้ผู้บัญชาการตะโกนด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าหาญให้ทุกคนตั้งใจต่อสู้จนกว่าจะถึงที่สุดเสียงของเขาทำให้ลูกเรือเริ่มมีแรงฮึกเหิมแม้ว่าสถานการณ์จะมืดมนแต่พวกเขายังคงตั้งใจที่จะสู้ต่อไปและเมื่อเสียงอาวุธดังขึ้นรอบตัวพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความตายหรือการชนะที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่ในความมืดมิดนั้นก็มีบางอย่างกำลังแผ่ออกมาจากเครื่องบินไร้คนขับมันอาจไม่ใช่เพียงแค่การโจมตีมันอาจหมายถึงการเปิดเผยสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนการต่อสู้ในคืนที่มืดมิดยังคงดำเนินต่อไปเสียงปืนและเสียงระเบิดทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่ในภาพยนตร์สงครามทุกคนมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับสิ่งที่ไม่รู้จักแต่กลับพบว่าความมืดนั้นมีพลังมหาศาลเครื่องบินไร้คนขับที่บินอยู่เหนือหัวกำลังเริ่มเปิดเผยอาวุธพิเศษที่มีรูปร่างแปลกประหลาดออกมา มันทำให้เกิดแสงสว่างวาบและเสียงที่น่ากลัวทำให้ลูกเรือทุกคนรู้สึกว่าภัยคุกคามนั้นเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆเราต้องหาวิธีที่จะหยุดมันหนึ่งในลูกเรือกล่าวพร้อมกับขยับตัวไปข้างหน้าโดยพยายามหาที่กำบังจากการยิงของเครื่องบินไร้คนขับแต่ความจริงคือไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยจากสิ่งนี้ได้ มีอาวุธพิเศษในห้องเก็บอาวุธถ้าเราเข้าถึงมันได้อาจจะมีทางรอดผู้บัญชาการตัดสินใจด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแม้รู้ดีว่าการเข้าไปในห้องเก็บอาวุธนั้นอาจเสี่ยงต่อชีวิตแต่การหลบหนีจากการโจมตีนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดลูกเรือบางคนเริ่มมองหน้ากันอย่างลังเลขณะที่เสียงกระสุนยังคงดังกรูและแสงจากอาวุธส่องสว่างไปทั่วบริเวณพวกเขารู้ดีว่าถ้าไม่รีบไปอาจไม่มีโอกาสได้กลับมาที่ห้องควบคุมอีกไปกันเถอะผู้บัญชาการตะโกนเรียกลูกเรือที่กล้าได้กล้าเสียพวกเขาวิ่งไปที่ทางเข้าห้องเก็บอาวุธโดยมุ่งมั่นที่จะเอาชีวิตรอดจากการโจมตีนี้เมื่อพวกเขาถึงห้องเก็บอาวุธผู้บัญชาการพยายามใช้รหัสผ่านเพื่อเปิดประตูแต่ประตูกลับล็อกแน่นหนาสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆเพราะเสียงเครื่องบินไร้คนขับยังคงดังก้องอยู่เหนือศีรษะให้ฉันลองหนึ่งในลูกเรือผลักเข้าไปด้านหน้าและเริ่มทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อค้นหารหัสที่จะเปิดประตูแต่เวลายังคงไม่หยุดนิ่งและเสียงที่ดังขึ้นรอบตัวทำให้เขาต้องเร่งมือมากขึ้นในขณะนั้นเครื่องบินไร้คนขับได้เริ่มปรากฏสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นจอภาพขนาดใหญ่ซึ่งเริ่มส่องแสงสีแดงระยิบระยับเข้ามาในเรือความตื่นตระหนกทำให้ลูกเรือเริ่มรู้สึกว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางหลบหนีเปิดแล้วลูกเรือคนหนึ่งตะโกนออกมาเมื่อประตูห้องเก็บอาวุธเปิดออกเขารีบวิ่งเข้าไปข้างในและพบกับอาวุธที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยมากมายตั้งแต่ขีปนาวุธไปจนถึงปืนไรเฟิลที่ออกแบบมาเพื่อการต่อสู้ในสถานการณ์เฉพาะหยิบทุกอย่างที่เราสามารถใช้ได้ผู้บัญชาการสั่งการเสียงดังพวกเขาเริ่มหยิบอาวุธและกระสุนอย่างรวดเร็วขณะที่เสียงจากเครื่องบินไร้คนขับดังขึ้นเรื่อยๆราวกับว่ามันกำลังรอคอยให้พวกเขาพร้อมที่จะต่อสู้ หลังจากที่พวกเขาได้อาวุธเพียงพอพวกเขารีบออกจากห้องเก็บอาวุธและกลับไปยังดาดฟ้าแม้ว่าจะยังมีความกลัวอยู่ในใจแต่ความตั้งใจในการต่อสู้เริ่มแผ่ขยายพวกเขารู้ว่าถ้าต้องเผชิญหน้ากับเครื่องบินไร้คนขับพวกเขาต้องทำอย่างดีที่สุดพวกเราจะต้องประสานการยิงผู้บัญชาการกล่าวพร้อมกับมองไปที่ลูกเรือทุกคนที่ตอนนี้ดูมีพลังขึ้นจากอาวุธในมือทุกคนที่มีอาวุธยิงมันเมื่อฉันสั่ง เสียงของเขาช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกเรือและพวกเขาทุกคนเริ่มหาตำแหน่งที่ดีที่สุดเพื่อยิงกลับไปที่เครื่องบินไร้คนขับที่อยู่เหนือศีรษะ ยิง ผู้บัญชาการตะโกนเสียงดังทุกคนเริ่มยิงไปที่เครื่องบินไร้คนขับที่บินอยู่เหนือพวกเขาเสียงปืนดังสนั่นไปทั่วขณะที่กระสุนพุ่งออกไปแต่เครื่องบินกลับเคลื่อนตัวไปมาได้อย่างคล่องแคล่วเหมือนมีชีวิตและมีความเฉลียวฉลาด มันไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดาหนึ่งในลูกเรือกล่าวด้วยความวิตกกังวลมันมีการควบคุมที่ซับซ้อนมาก แต่ผู้บัญชาการไม่ยอมแพ้เขารู้ว่าต้องมีวิธีที่จะหยุดมัน และเมื่อเครื่องบินเริ่มเข้าใกล้พวกเขามากขึ้น เขาเห็นโอกาสนั้น เราต้องใช้ขีปนาวุธที่เราหยิบมา เขากล่าวกับลูกเรือที่อยู่รอบตัวเขาเริ่มจัดเตรียมขีปนาวุธที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยโดยมีแผนที่จะโจมตีเครื่องบินไร้คนขับก่อนที่จะสายเกินไป เมื่อขีปนาวุธพร้อมที่จะยิงเสียงจากเครื่องบินไร้คนขับกลับดังขึ้นพร้อมกับเสียงแหลมของเครื่องบินที่พุ่งเข้าหาพวกเขารู้ว่าเวลาหมดลงและต้องรีบลงมือในสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ ยิง ผู้บัญชาการตะโกนออกไปอย่างมีความหวังขีปนาวุธพุ่งออกไปในอากาศและตรงไปยังเครื่องบินไร้คนขับแต่เมื่อมันใกล้เข้าไปเครื่องบินกลับยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและหลบหลีกการโจมตีได้อย่างชำนาญมันเร็วเกินไป ลูกเรือคนหนึ่งตะโกนด้วยความตื่นตระหนกขณะที่เครื่องบินเริ่มกลับมาที่พวกเขาอีกครั้งการโจมตีจากเครื่องบินไร้คนขับเริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นอีกครั้งราวกับว่ามันกำลังตั้งใจที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของพวกเขา ทุกคนต้องเตรียมตัว ผู้บัญชาการพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นพร้อมกับความกลัวที่แผ่ซ่านในดวงตาเราจะไม่ยอมให้มันทำลายเรา แต่ในความคิดของทุกคนมีเพียงคำถามเดียววงเวียนอยู่ในใจ พวกเขาจะทำอย่างไรเมื่ออาวุธทุกชนิดล้มเหลวเสียงของเครื่องบินดังขึ้นเรื่อยๆและทุกคนรู้ดีว่าเวลาที่เหลืออยู่กำลังหมดลงและอาจไม่มีทางรอดจากคืนนี้ได้ เสียงระเบิดดังขึ้นเมื่อสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นพวกเขาทุกคนเผชิญหน้ากับสิ่งที่อาจจะเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะ เมื่อเครื่องบินไร้คนขับเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้และเตรียมการโจมตีในลักษณะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนผู้บัญชาการรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นเขาต้องหาวิธีที่จะควบคุมสถานการณ์นี้ก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายลง ไม่ เราจะต้องเอาชนะมันเขาตะโกนเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับลูกเรือทุกคนเริ่มตั้งใจที่จะต่อสู้แม้ว่าจะมีความกลัวอยู่ในใจแต่พวกเขารู้ว่าต้องทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อปกป้องเรือและชีวิตของพวกเขา เราต้องร่วมมือกันหนึ่งในลูกเรือคนหนึ่งเสนอขึ้นถ้าเรายิงพร้อมกันในเวลาเดียวกันเราอาจจะสามารถทำลายมันได้ทุกคนเห็นพ้องและเริ่มเตรียมตัว ทุกคน เมื่อฉันนับถึงสามให้ยิงพร้อมกันผู้บัญชาการสั่งการทุกคนพร้อมที่จะทำตามคำสั่งแม้ในความหวาดกลัวที่เข้ามาในจิตใจแต่ความตั้งใจที่จะต่อสู้ก็เริ่มเติมเต็มเต็มหัวใจของพวกเขา หนึ่ง สอง สาม เสียงของผู้บัญชาการดังขึ้นพร้อมกับการยิงของปืนที่ดังสนั่นมันเหมือนเสียงอึกทึกที่สะท้อนไปทั่วบริเวณและพวกเขารู้สึกถึงพลังที่อยู่ภายในตัวพวกเขาเมื่อกระสุนพุ่งออกไปยังเครื่องบินไร้คนขับแต่เมื่อเสียงปืนหยุดลงทุกคนเห็นว่าเครื่องบินยังคงอยู่โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆขณะที่มันกลับมาพุ่งเข้าใกล้พวกเขาอีกครั้งในระดับที่ต่ำลงมันไม่เป็นผลลูกเรือคนหนึ่งตะโกนด้วยความท้อแท้ขณะที่ทุกคนรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่กำลังถาโถม ในขณะนั้นผู้บัญชาการรู้ว่าต้องมีวิธีการที่แตกต่างออกไปถ้าเราจะต้องใช้การประหลาดใจมันอาจจะช่วยเราได้เขาหมุนตัวไปยังที่เก็บอาวุธอีกครั้งและเริ่มมองหาอุปกรณ์ที่อาจช่วยได้เราต้องหาทางดึงดูดความสนใจของมันเขาได้ความคิดใหม่ขณะที่เขาหยิบระเบิดควันขึ้นมาถ้าเราสร้างความสับสนให้มัน มันอาจจะเปิดช่องให้เราได้โจมตี ลูกเรือทั้งหมดเริ่มมองหน้ากันและมีแววตาของความหวังกลับคืนมาคุณคิดว่าจะทำได้หรือหนึ่งในนั้นถามด้วยเสียงที่แฝงด้วยความสงสัยมันคือหนทางเดียวที่เรามีผู้บัญชาการตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจและพวกเขาทุกคนเริ่มวางแผนอย่างรวดเร็วเมื่อพวกเขาเตรียมตัวอย่างมีระเบียบการสร้างความสับสนให้กับเครื่องบินไร้คนขับเริ่มขึ้นพวกเขาโยนระเบิดควันไปในทิศทางที่เครื่องบินกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้และในขณะที่ควันหนาทึบเริ่มคลุมพื้นดาดฟ้าทุกคนรู้สึกถึงโอกาสที่เพิ่มขึ้นตอนนี้ผู้บัญชาการตะโกนเมื่อเห็นว่าเครื่องบินไร้คนขับเริ่มสับสนในคลาวของควันที่พวกเขาสร้างขึ้นเสียงระเบิดและเสียงปืนพร้อมกันดังขึ้นอีกครั้งพวกเขาทุกคนตั้งใจที่จะยิงไปในทุกทิศทางโดยหวังว่าจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับเครื่องบินได้แต่เครื่องบินนั้นยังไม่หยุดมันยังคงเคลื่อนที่ในความมืดและเสียงปืนก็ไม่สามารถหยุดมันได้เสียงที่ดังขึ้นจากอาวุธทำให้เกิดความสั่นสะเทือนในอากาศขณะที่ลูกเรือรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เข้ามาก่อกวนในจิตใจ มันอยู่ใกล้แล้วหนึ่งในลูกเรือบอกโดยที่ทุกคนรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของเครื่องบินที่อยู่เหนือหัวขณะที่พวกเขาพยายามหาโอกาสสุดท้ายเพื่อโจมตีแต่ไม่มีใครแน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวินาทีถัดไปและในขณะที่ควันกำลังคลุมทุกอย่างผู้บัญชาการรู้ว่าเขาต้องทำสิ่งที่เสี่ยงเขาสั่งให้ลูกเรือบางคนเตรียมพร้อมที่จะใช้ระเบิดที่มีความแรงมากกว่าระเบิดที่อาจจะทำให้เครื่องบินไร้คนขับได้รับความเสียหายอย่างหนักเราต้องทำให้แน่ใจว่าการโจมตีของเราเข้มข้นและมีประสิทธิภาพเขาพูดเสียงดังขณะที่ทุกคนเริ่มมองไปที่อุปกรณ์ที่อยู่ในมือเมื่อทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมความตื่นเต้นในอากาศเริ่มแผ่ซ่านขณะที่พวกเขาทุกคนตั้งใจที่จะทำให้การโจมตีครั้งนี้เป็นการจบสิ้นของความน่ากลัวโยนมันผู้บัญชาการตะโกนเมื่อเห็นว่าเครื่องบินเริ่มเข้ามาใกล้กับตำแหน่งของพวกเขาอีกครั้งระเบิดที่ถูกโยนออกไปกลิ้งไปในทิศทางของเครื่องบินไร้คนขับในขณะที่เสียงที่ดังขึ้นทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความหวังที่อาจเกิดขึ้นจุดระเบิดเขาตะโกนอีกครั้งขณะที่เขาและลูกเรือคนอื่นๆยืนรอคอยที่จะเห็นผลลัพธ์ของการโจมตีเสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วเมื่อระเบิดไปถึงเครื่องบินไร้คนขับมันทำให้เกิดแสงวาบที่สว่างขึ้นและเสียงที่น่ากลัวดังก้องไปทั่วเรือทุกคนตั้งใจมองไปที่อากาศเมื่อควันเริ่มคลี่คลายพวกเขารู้สึกถึงความสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเครื่องบินไร้คนขับถูกกระแทกและเริ่มลอยตัวลงมาในอากาศสัญญาณแรกของความสำเร็จทำให้ลูกเรือทุกคนเริ่มมีกำลังใจ มันได้ผลลูกเรือคนหนึ่งตะโกนด้วยความดีใจขณะที่ทุกคนเริ่มส่งเสียงเชียร์และรู้สึกถึงความสำเร็จที่พวกเขาสามารถสร้างขึ้นได้ แต่ในขณะนั้นเองเสียงที่น่ากลัวกลับดังขึ้นอีกครั้งเสียงที่บ่งบอกถึงสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาเห็นว่าเครื่องบินไร้คนขับนั้นไม่เพียงแต่ถูกทำลายมันกลับปรากฏว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการโจมตีใหญ่ที่ยังคงดำเนินต่อไป มันยังไม่จบผู้บัญชาการตะโกนอย่างร้อนรนขณะที่เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้นเสียงเครื่องบินอีกสองลำเริ่มบินเข้ามาใกล้และเขารู้ว่านี่อาจเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขาต้องเผชิญ ทุกคน เตรียมตัวให้พร้อม เราต้องสู้จนถึงที่สุดเสียงของเขาดังก้องไปทั่วขณะที่พวกเขาทุกคนรู้ดีว่าความหวังนั้นยังคงอยู่แต่การต่อสู้นี้อาจยังไม่สิ้นสุดในค่ำคืนที่มืดมิดทุกคนรู้ว่าชีวิตของพวกเขาขึ้นอยู่กับการต่อสู้ครั้งนี้และความกล้าหาญที่จะยืนหยัดในเวลาแห่งความมืดมิดนี้อาจนำไปสู่การเปิดเผยความจริงที่พวกเขายังไม่รู้จัก เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเสียงดนตรีแห่งสงครามเริ่มดังก้องในใจของทุกคนมันคือการต่อสู้ที่พวกเขาต้องไม่ยอมแพ้ในขณะที่เครื่องบินไร้คนขับอีกสองลำเคลื่อนเข้ามาใกล้การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเสียงเครื่องยนต์ที่ดังขึ้นและเสียงของปืนที่กรูยังคงสะท้อนอยู่ในอากาศสถานการณ์นั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดความกลัวและความหวังปะปนกันอยู่ในจิตใจของลูกเรือทุกคน ทุกคน เราต้องทำให้แน่ใจว่าเราสามารถหยุดมันได้ผู้บัญชาการสั่งการอีกครั้งขณะที่เขายืนอยู่ที่ดาดฟ้าพร้อมกับลูกเรือที่เตรียมพร้อมเต็มที่ร่างกายของพวกเขาเต็มไปด้วยพลังแห่งความกล้าแม้ว่าจะรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยากลำบากเพียงใด เราต้องทำงานร่วมกันเสียงของลูกเรือคนหนึ่งแทรกขึ้นหากเราใช้การยิงรวมกันเราจะมีโอกาสที่จะเอาชนะมัน ถูกต้องผู้บัญชาการตอบทุกคนเตรียมตัวเมื่อมันเข้าใกล้ให้เราโจมตีพร้อมกันอีกครั้งเขารู้ว่าต้องใช้กลยุทธ์ที่มีระเบียบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในขณะนั้นเสียงเครื่องบินที่ดังขึ้นเรื่อยๆสร้างความตึงเครียดให้กับทุกคนในเรือและพวกเขารู้ดีว่าต้องหาทางหยุดการโจมตีนี้ให้ได้ มันกำลังมาลูกเรืออีกคนหนึ่งตะโกนขณะที่ทุกคนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่มืดมิดความหวาดกลัวที่แผ่ซ่านในใจเริ่มเพิ่มมากขึ้นขณะที่เครื่องบินเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาในระยะที่สามารถโจมตีได้ ยิงผู้บัญชาการตะโกนเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งและทุกคนเริ่มยิงกระสุนไปที่เครื่องบินไร้คนขับในเวลาเดียวกันเสียงกระสุนดังสนั่นและแสงจากอาวุธส่องสว่างไปทั่วขณะที่พวกเขาต่อสู้กับศัตรูที่ไม่เห็นหน้าแต่เครื่องบินไร้คนขับกลับมีความรวดเร็วเหนือกว่าที่พวกเขาคาดคิดมันหลบหลีกการโจมตีได้อย่างฉับไวขณะที่เครื่องบินลำแรกบินเข้ามาในตำแหน่งที่จะโจมตีพวกเขาทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่มากขึ้นมันจะโจมตีเราหนึ่งในลูกเรือพูดด้วยความตระหนกขณะที่ทุกคนพยายามหาทางหลบหลีกเราไม่สามารถปล่อยให้มันทำแบบนั้นผู้บัญชาการพูดพร้อมกับเรียกให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะยิงอีกครั้งเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งเมื่อทุกคนยิงไปที่เครื่องบินที่เคลื่อนที่เข้ามาใกล้ผู้บัญชาการเห็นว่ามีการโจมตีที่แม่นยำขึ้นในแต่ละครั้งแม้ว่าจะยังไม่สามารถหยุดมันได้ มันยังไม่พอเขาพูดเสียงหนักเราต้องใช้ทุกอย่างที่เรามี ทันใดนั้นลูกเรือคนหนึ่งเสนอขึ้นว่าเรามีอาวุธพิเศษในห้องเก็บอาวุธ ถ้าเราเข้าถึงมันได้เราอาจจะสามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่านี้ ใช่ ผู้บัญชาการตอบแต่เราต้องรีบไปที่นั่น เขาเริ่มมองหาลูกเรือคนอื่น ๆ ที่สามารถช่วยในการเข้าถึงอาวุธพิเศษในห้องเก็บอาวุธ พวกเขาเริ่มวิ่งไปยังห้องเก็บอาวุธอย่างรวดเร็วขณะที่เสียงของการต่อสู้ยังคงดังอยู่เบื้องหลังความตึงเครียดแผ่ซ่านอยู่ในอากาศขณะที่พวกเขาก้าวข้ามผ่านพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอันตราย เมื่อถึงห้องเก็บอาวุธพวกเขารีบเปิดประตูและเข้าไปข้างในต้องรีบ หนึ่งในลูกเรือพูดขณะที่ทุกคนเริ่มค้นหาอาวุธพิเศษที่อาจช่วยพวกเขาได้ ที่นี่ เราต้องหยิบขีปนาวุธเหล่านี้ ผู้บัญชาการตะโกนขณะที่เขาเห็นอาวุธที่มีความสามารถพิเศษวางอยู่ในตู้เก็บอาวุธที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งสามารถทำลายศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาหยิบอาวุธและกระสุนออกมาอย่างรวดเร็วขณะที่เสียงการโจมตีจากเครื่องบินไร้คนขับดังขึ้นเรื่อยๆขณะที่ทุกคนเตรียมตัวกลับไปที่ดาดฟ้าเพื่อสร้างการโจมตีที่มีประสิทธิภาพ เราต้องไปกัน ผู้บัญชาการพูดอย่างกระตือรือร้นขณะที่พวกเขารีบกลับขึ้นไปที่ดาดฟ้าในขณะที่ความรู้สึกกดดันจากเสียงเครื่องบินไร้คนขับยังคงส่งผลกระทบ เมื่อถึงดาดฟ้าทุกคนจัดการอาวุธอย่างรวดเร็วและเริ่มเตรียมพร้อมที่จะยิงอีกครั้งผู้บัญชาการมองไปที่เครื่องบินคารับที่บินอยู่เหนือพวกเขาและรู้สึกถึงความตื่นเต้นที่เต็มไปด้วยความหวัง ตอนนี้ ยิง เขาตะโกนและเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้งขีปนาวุธพุ่งออกไปในอากาศและตรงไปที่เครื่องบินไร้คนขับทุกคนตั้งใจมองดูผลลัพธ์ด้วยความหวังว่าครั้งนี้จะเป็นการทำลายศัตรูได้ เสียงระเบิดดังก้องไปทั่วและแสงจากการระเบิดทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความตื่นเต้นและความหวังแต่เมื่อตาค่อยๆคลี่คลาย พวกเขาเห็นว่าเครื่องบินไร้คนขับลำแรกเริ่มกลับมาเคลื่อนที่อีกครั้ง มันยังไม่จบ หนึ่งในลูกเรือพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นมันยังอยู่ที่นั่น เราต้องรีบ ผู้บัญชาการสั่งการอย่างรวดเร็ว เราต้องทำลายมันก่อนที่มันจะมีโอกาสโจมตีเราอีกครั้ง เขารู้ว่าพวกเขาต้องใช้ความกล้าหาญและการทำงานร่วมกันเพื่อหยุดยั้งการโจมตีนี้ ยิงอีกครั้ง เขาตะโกนเสียงดังขณะที่ทุกคนเริ่มยิงไปที่เครื่องบินไร้คนขับอีกครั้งความหวังกลับมาอีกครั้ง แต่ทุกคนก็รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วความสำเร็จของพวกเขายังคงไม่แน่นอน ในขณะนั้นเสียงของเครื่องบินที่บินเข้ามายังคงดังอยู่ทุกคนมองไปที่ท้องฟ้าหวังว่าการโจมตีจะนำไปสู่ความสำเร็จแต่ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ในความมืดนั้นความหวังและความกลัวปะปนกันอยู่และทุกคนรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะต้องจบลงในที่สุดไม่ว่ามันจะนำพาพวกเขาไปสู่อะไรก็ตาม